สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวนะครับผมของปืนนะครับที่ยิงใต้น้ำนั่นเองเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอวะปกตินะครับผมเวลาเรายิงปืนใต้น้ำเนี่ยมันใช้ไม่ได้ถูกไหมคือกดยิงเนี่ยกดออกไปได้นะครับผมแต่ว่ามันไม่สามารถหวังผลได้นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะครับในการที่ชาติต่างๆเนี่ยจะหาวิธีป้องกันนะครับผมการจู่โจมทางน้ำนั่นเองเวลามนุษย์กบนะครับผมพวกเนวี่ซิลพวกหน่วยพิเศษที่ถูกฝึกมาอย่างดีเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะมีการคิดค้นประดิษฐ์ปืนใต้น้ำขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องสู้กันอย่างเดียวนะด้วยอาวุธระยะประชิดนะครับผมนั่นก็คือมีดดาบอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้จะหยิบปืนมายิงกันได้นะครับใต้น้ำเนี่ยไม่ได้นะครับผมทำให้เป็นปัญหาใหญ่มากๆมาโดยตลอดเลยแล้วในช่วงนะครับผมความตึงเครียดสงครามเย็นเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการทำภารกิจลับกันอยู่บ่อยๆถูกไหมภารกิจลับเนี่ยมันก็ต้องใช้คนจำนวนน้อยนะครับแล้วก็ต้องใช้คนที่เรียกได้ว่าเป็น specialist สุดๆเลยนะครับในยุคนั้นเองเนี่ยก็เริ่มมีการพยายามนะครับผมจะขนส่งอาวุธใต้น้ำกันแล้วครับก็คือการเอาปืน เอ เค นะครับผมพันแบบว่าใส่ถุงกระดาษไปครับก็คือสามารถพกไปใต้น้ำได้นะครับผมแต่ก็เอาไปยิงไม่ได้อยู่ดีนะครับก็คือกันน้ำได้นั่นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขึ้นมายิงบนตัวของฝั่งอยู่ดีครับก็คือพกไปด้วยได้แต่ก็ใช้งานใต้น้ำไม่ได้อยู่ดีก็ยังคงเป็นปัญหาจนกระทั่งนะครับผมนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ประดิษฐ์นะครับผมปืนที่ใช้ยิงใต้น้ำได้ขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมนะครับผมที่สำคัญต่อโลกแห่งสงครามเป็นอย่างมากนะครับผมนั่นก็คือปืนที่มีชื่อว่า เอ พี เอส ครับโดย เอ พี เอส นี้นะครับผมมันทำยังไงถึงมันยิงใต้น้ำได้กันนะครับผมคือเวลาเราจะยิงอะไรลงไปใต้น้ำที่จะล่าปลาเนี่ยเราใช้อะไรยิงครับใช้ฉมวกยังไงเลยครับผมยิงลงไปพุ่งป้งเข้าไปเป็นเหมือนว่าเข็มหนามแหลมๆถูกไหมพุ่งเข้าไปแทงปลานะครับเฮ้ยเขาก็นั่งนึกเอ้ยถ้าปืนยิงใต้น้ำเนี่ยมันจะไม่สามารถหวังผลได้เพราะว่าน้ำอ่ะมันมีความหนาแน่นกว่าอากาศนะครับยิงไปกระสุนเนี่ยก็จะเดินทางช้ามากๆนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถเล็งได้อย่างแม่นยำทำให้เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องคิดค้นเทคโนโลยีในการเอาฉมวกนะครับผมมาผสมกับปืนเพื่อสร้างสิ่งที่มันสามารถหวังผลได้นั่นเองโดยปืน เอ พี เอส นะครับผมก็จะมีลักษณะเหมือนปืนนั่นแหละแต่แมกกาซีนของมันเนี่ยจะมีรูปร่างแปลกมากๆนะครับผมค่อนข้างจะเป็นแมกกาซีนที่ยาวและกว้างมากๆเลยครับโดยสาเหตุที่มันต้องกว้างเนี่ยนะครับผมเพราะว่ากระสุนมันยาวยังไงเลยครับผมกระสุนมันยาวเป็นเหมือนเข็มเลยเป็นเหมือนฉมวกอันเล็กๆนะครับทำให้มันสามารถหวังผลระยะความแม่นยำได้นะครับแต่เรียกได้ว่าถึงจะสามารถยิงใต้น้ำและพอจะหวังผลได้เนี่ยก็ไม่ได้หวังผลได้ทุกระยะนะครับผมเพราะว่าความแม่นของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำด้วยว่าถ้าเราดำอยู่ในระยะนะครับผมห้าเมตรเนี่ยนะครับก็คงจะหวังผลได้ประมาณสามสิบเมตรนะครับผมเวลาเรายิงออกไป แต่ถ้านะครับผมเราดำลึกลงมานะครับอยู่ที่ สี่สิบ เมตรเนี่ยระยะหวังผลนะครับผมจะเหลือเพียง สิบเอ็ด เมตรเท่านั้นเองนะครับแต่เรียกได้ว่ามันก็สามารถทำให้หน่วยรบพิเศษเนี่ยนะครับผมทำงานได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก และถือว่ามีความพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับผมจากตอนแรกคือต้องใช้มีดเท่านั้นอ่ะคราวนี้มีปืนแล้วก็เรียกได้ว่ามีชัยเหนือคู่แข่งเป็นอย่างมากเลยครับแต่จริงๆนะครับผมก็ยังมีปืนเนี่ยในยุคสงครามเย็นนะครับผมถูกสร้างขึ้นมาอีกโมเดลหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือ เอส พี พี วัน นั่นเองครับผมเป็นปืนพกขนาดเล็ก ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เราจะมาพูดกันนะครับผมในตอนถัดไปนั่นเอง แล้วเดี๋ยวในตอนถัดไปที่เรามาพูดกันนะครับผมเราจะรวมไปถึงการไขปริศนาด้วยว่าเฮ้ยทำไมปืนเนี่ยมันยิงใต้น้ำไม่ได้เพราะเรียกได้ว่าถ้าเอาปืนพกมาอธิบายเนี่ยนะครับผมน่าจะเห็นภาพได้มากกว่าอย่างอันนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันเหมือนเอาปืนกลมาผสมกับฉมวก แต่เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าปืนพกเนี่ยเอ้ยมันจะเป็นยังไง ถูกคิดค้นนะครับผมโดยคนเดียวกันด้วยนั่นเองครับปืนพกเนี่ยมันจะยากกว่ากันยังไงบ้าง รอติดตามชมกันได้เลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนกับรายการ History World ในวันนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ